เป็นไงบ้างครับสำหรับเกมในแมตช์นี้ขอพูดถึงเกมโดยรวมหน่อย
ค่ะก็โดยรวมถือว่าโอเคค่ะก็ก็ตีตามแผนที่วางมาไว้ค่ะแล้วก็เขาก็ก็เลยทำให้เขาเกิดข้อผิดพลาดเองด้วย
ครับเกมนี้วางแผนมายังไงบ้างครับผม
ก็ก็ยังไงยังไงเราเราก็ต้องยังเป็นฝ่ายบุกอยู่ ถ้าเราเป็นฝ่ายรับก็โอกาสที่เราจะเสียแต้มโอกาสมีเยอะมากครับ
เลยทำให้เราสามารถปิดเกมได้สองเกมรวดใช่ไหมครับคิดว่าผ่านรอบนี้เข้ามาแล้วเราสบายใจหรือเบาใจได้ลงมากน้อยเพียงใดครับ
ก็ก็ยังไม่ได้พอใจค่ะก็เราก็จะทำทุกรอบให้เต็มที่ค่ะเพราะว่าเป้าหมายเราก็คือแชมป์ค่ะ
แล้วพอที่จะคลายกังวลได้มากน้อยเพียงไหนครับ
อะไรนะครับ
ค่ะ
คลายกังวลแบบ
ใครกังวลเรื่อง
ลดความกังวลเรื่องลดการกดดันในตัวเองสำหรับแมตช์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจริงๆจริงๆความกดดันมันก็ควรจะมีให้น้อยที่สุดแต่ไปไปไปอยู่กับแผนที่เราเตรียมมาดีกว่าครับว่าเราจะทำยังไงให้ได้ตามแผนไปกดไปโฟกัสที่ตรงนั้นดีกว่า
แมตช์หน้าคิดว่าจะเจอใครครับ
เจอเกาหลีค่ะเกาหลีน่าชนะฮ่องกงใช่ค่ะ
ใช่ไหมเจอโคซังฮุน
ของสุนแล้วเรามีแผนการเล่นในใจยังไงบ้างครับผม
ก็ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยค่ะก็เลยแต่ในหัวเราก็ก็ได้มีอ่ะเดี๋ยวคุยกันค่ะแล้วเดี๋ยววางแผนอีกทีค่ะ
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆแบดมินตันชาวไทยที่ชมผ่านทาง True Television อยู่ครับ
ครับก็อยากจะฝากแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนนะครับอยากให้ร่วมเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนมีนักกีฬาหลายๆประเภทที่แข่งอยู่ก็อยากจะให้ติดตามครับผม